สามสองอ่ะทั้งคู่มีโอกาสมาร่วมงานกันวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้เดินตอนเดินเข้ามาก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับมาหาเยอะมากก็ขอบคุณทาง Lenskart ที่ชวนเราสองคนมาด้วยคือ ก็จริงๆในซีรีส์ของเราเราก็ใส่แว่นอยู่แล้ว เราก็แบบคิดว่าแบบสักครั้งหนึ่งก็อยากมาแบบว่าได้ใส่แว่นลองดูบ้างวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีขอบคุณมากที่ชวน
เออ ถามเฟิร์สวันก่อนวันนี้ลุคพี่เติ้ลใส่แว่นเป็นไงคะ
ดีเหมือนชาญวิทย์เลย
เออ
เหมือนชาญวิทย์หลุดออกมา
จริงเหรอ
ได้แต่วันนี้ผมขออนุญาตใส่ด้วยเพราะคือ
ได้สิ
ผมในเรื่องผมไม่ได้ใส่แว่นไงก็แบบขอใส่บ้างได้ไหมล่ะ
เออ
เอ
ได
เออ้วันนี้เป็นนี่เจตวิทย์เจตวิทย์
อ เออเจตวิทย์นะ
เจตวิทย์
เจตวิทย์
เออ
เออ
แล้วเขาใส่แว่นเราเป็นไง
ดูดีนะเขาเหมือนแบบ
เออ
แต่เขาใส่มาสองอันนะข้างหลังเป็นยังไงนะ
ก็
ข้างมีข้างหลัง
เออ
แต่ลายน่ารักลายน่ารักแบบ
เออ
ชมพูด้วยอ่ะเขาใส่แว่นแล้วแบบดูเป็นแบบมาดาม
เออดูเป็นมาดามเออ
ดูเป็นมาดาม สวย
เขาดูหวานหวานวันนี้ตาหวานมากเลยวันเนี้ย
หวานมาก
เออ
แต่พอได้ใส่แว่นของเขาเป็นไงบ้างครับน้ำหนักเอยอะไรเอยรูปทรงต่างๆสำหรับเขา
คือสำหรับผมรู้สึกว่าใส่แบบใน everyday look ได้เลยใส่ยิ่งผมอ่ะกำลังหาแว่นอยู่พอดี
อืม
ใช่แล้วพอได้ใส่ก็บอกเขาว่าผมขอได้ไหมครับ ได้ผมขอเอาไปใส่เลยใช่ตอนชวนมา
เห็นมี detail ลูกเล่นข้างๆด้วยสำหรับคนที่แบบ
ใช่
จริง
ไม่เป็นไร
แฟน
นี่เป็นรูปอุ้งเท้า
อุ้งเท้า
ใช่
เฮ้ยมันน่ารักมันมีแบบกิมมิค
เออแล้วของเฟิร์สวันมีไหมครับ
ของเฟิร์สวันข้างหลังเป็น
ข้างหลังข้างหลังกระต่าย
กระต่ายสีชมพูเข้ากับเขาแต่ชอบนะชอบทั้งสองทรงเลยรู้สึกว่า
เออ
เออ
อันนี้ขนาดผมใส่สองงานผมยังไม่หนักเลย
เอ
เออ
อันนี้คือเลิศจริง
อเพราะว่าแว่นเขาดีมากอะ
ดีมาก
ใช่ครับน้ำหนักเบา
เออ กระต่ายกับเฟิร์สอะไรน่ารักกว่ากัน
กระต่ายกับเฟิร์สเหรอ
เออ <laughs> อย่าคิดนาน
ตอบดีๆทำไมคิดนาน
อย่าคิดนาน
น่ารักทั้งคู่
อ่า
น่ารักทั้งคู่
แต่ที่แน่ๆคือเลนการ์ดดีมาก
ดีมากครับ
เออ
ดีมาก
ฝาก
ฝากอะไรอ่ะพี่เติ้ล
ฝากเลยครับ ฝากเลนการ์ดนะครับผม
ฝาก Lenskart หน่อยครับ
แล้วผมก็ขอฝาก Lenskart ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมคือแว่นนี่คือคุณภาพดีจริงซื้อไปใส่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
แถมแบบดีไซน์สวย
ได้
ดีไซน์สวยด้วย
ใช่มี detail เออ
คือรับกับรูปหน้า
เออ
จริง
สวยนะวันเนี้ย
อ้าว
ก็สวยอ่ะ
เออ
แล้ววันอื่นล่ะ
ไม่ใส่แว่นแล้วสวยขึ้น
สวยขึ้นจริง
อ่ะ
เออ โอเคอ่ะพี่เติ้ลเหรอครับ
ครับผมก็ขอฝาก Lenskart ด้วยครับก็ขอบคุณที่ชวนพวกเราสองคนมาก็แว่นก็อย่างที่น้องบอกไว้ว่าแว่นสวยแล้วก็มีดีไซน์แล้วก็น้ำหนักเบาใช่ใส่แล้วแบบใส่ everyday look ได้
อ่า
อืม
โอเค
ไม่พูดไม่ได้
อ่ะ
เขมจิรา
เข็มจิรา
ครับผม
เรตติ้งคือแบบ
ครับผม
เออ
พุ่งกระฉูดมาก
อุ้ยขอบคุณ
กระแสมันดีขึ้นแบบดีแบบยังไม่อยู่แล้ว ตอนเนี้ยอ๋อ
ขอบคุณมากๆครับจริงๆ
เออ
ก็เกินคาดเราไปทุกๆ EP เหมือนกันก็แบบคือมัน เราก็ได้ดูพร้อมทุกคนแล้วพอเราดูเราก็คิดว่าแบบทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนเราก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับที่ดีมากจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะว่าเขมจิราคืออันดับหนึ่งในซีรีส์วายทั้งหมดที่มีเลยตอนนี้ที่เขาจัดอันดับแรงเข้ามาแล้วใช่ครับ
โอ้ จริงเลยเนี่ย จริงเหรอฮะ
เขาจัดแรงขึ้นมา
ใช่ครับ
เฮ้ยขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยฮะ
มากๆครับ
เรารู้สึกไงบ้างในฐานะนักแสดง
เออ เออ
ภูมิใจฮะคือด้วยความที่เราตัวนักแสดงเองรวมถึง production หลังบ้านรวม ทุกๆคนที่มีเกี่ยวกับ เขมจิราคือเขาตั้งใจมากจริงๆแล้วพอผลงานที่มันออกมามันได้ผลตอบรับดีขนาดเนี้ยมันก็ต้อง มันขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบappreciate กับผลงานที่มันคุณภาพดีขนาดนี้
เฟิร์สวันนะครับ
เปิดวันนะคะ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมก็ คือถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเราจริงๆจริงๆแบบว่า
อืม
คือเราก็ตั้งใจทำผลงานแบบ คือมันดีใจมากที่แบบผลงานที่เราตั้งใจมันแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบ ทุกคนก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ย
อืม
ดีใจ
อืม
ผมก็ภูมิใจในพวกเรา
EP ต่อไปจะแบบ
ที่ไปมันจะฮอตแค่ไหน
มันจะฮอปขนาดไหนครับเพราะหน้าเราเห็นหน้าเราฮอปมา4-5 EP
เออ
นั่นสิฮะ
ผมว่าก็
EP หน้าจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย
แต่ผมว่ามันจะหอมขึ้นกว่าทุก EP
อ่าฮะ
เออเพราะว่าอะไร
เพราะผมก็ไม่รู้
เพราะว่าจากที่เห็นภาพ spoil มาแล้วเนี่ย
เออ
ภาพรวม
ภาพรวม
ครับ
ภาพรวม
คือหน้าใกล้ขึ้นมีความแบบใกล้ชิดมากขึ้น
เออ
หน้าใคร
ไม่ได้ฮะ
เออ
หน้าใคร
หน้าคุณเจ็ดคุณชา
หน้าชานเจดไง
ใกล้ตอนไหน
เออ
เอ้านี่ยังไม่ได้ดูใช่ไหมเนี่ยภาพออกมาเนี่ยโอ
เออ
อ๋อภาพเมื่อเช้าอ่ะนะ
้ ใช่
มันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
เออ
อย่ามาคิดไป
เออ
แต่
เอง
เออเออ
ตอนที่ดู react อ่ะ
เออ
ใกล้มากเลย
อ๋อตอนเรียน
เออ เออ
ใกล้มาก
อะไรใครใกล้อ่ะ
อืม
ใกล้กว่าในซีรีส์
ไหลมันนิ่มไหมลูกตอนดู นิ่มไหมคะ
ผมพิงหมอนมันมุมกล้องครับพี่
มุมกล้องเลยเหรอ
มุมกล้อง
เออ
มุมกล้องแบบรู้สึกถึงไหล ครับผม
ทำไมอะคะมันฟินเหรอลูก ฮะ
พูดไปเรื่อยนะ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
มันรู้สึกอะไร
เออ
เออ ไม่รู้ว่าดู react เออ
จ้ะ ครับ
ไม่รู้ว่าดู react หรือว่าดู
คนข้าง
ซีรีส์เออ
พูดหน่อยสิจ๊ะ
เออ
อะไรก็ไม่ก็มันไม่ได้โดนสักหน่อยจะให้พูดอะไรอ่ะ
เออ
จะมาบอกว่ารู้สึกได้ไงล่ะ
ไม่เป็นไรเรา digital footprint อยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เออ มันมีหลักฐานนะทุกอย่าง
มีหลักฐานอยู่แล้ว
เออ
จริงๆมันมีหมอนกั้นไงพี่เขาเอาไปตัดหมอนออก
ก็หรอ
ใช่
ก็ได้ก็ได้
เหมือนชิปไป
ๆเออ
เออ
ครับ
แต่แน่นอนก็EP ต่อไปก็คือก็น่ารักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอุ้ยจริงป่ะ
หรืออาจจะเดือด
เดือดมุมไหนเดือดมุมไหน
นั่นน่ะสิครับ
เออ
หรืออาจจะยัง
<laughs> อาจจะยัง
แต่คิดว่าน่ารักขึ้น
ไม่รู้ผมก็รอดูพร้อมทุกคนนี่แหละ
เออ
ใช่
อ่ะ
แต่ว่า
อุ้ยตื่นเต้นแล้ว
ล่าสุดซีรีส์ก็เขาเรียกนะคว้ารางวัลที่สร้างปรากฏการณ์
อ๋อใช่ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอ้โหมาทีเดียวก็คือสร้างปรากฏการณ์แพลตฟอร์ม
อ๋อ
โห จริงๆดีใจดีใจดีใจมากๆก็ขอบคุณสำหรับรางวัลมากจริงๆคือมันแบบทำให้ทีมงานรวมถึงตัวนักแสดงด้วยมันก็หายเหนื่อยไปได้เพราะมันก็คือรางวัลที่แบบ ที่ เราตั้งใจทำผลงานออกไปแล้วเราก็ได้รางวัลมามันภูมิใจจริง
อืมเอาจริงเรื่องนี้ก็ถ่ายยากลำบากนะสถานที่ไม่ได้สบายเนาะ
ๆมาก ใช่ครับ
ใช่
เออ
มาก
เหมือนแบบว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบคุยกันอยู่เลยว่าแบบเออเราก็อยากได้บ้างอะไรเงี้ยแบบปีนี้เราได้แล้วเราแบบ มันแบบมันพอนึกถึงตอนนั้นแล้วมันแบบภูมิใจอ่ะ
อืม นับหนึ่งนับหนึ่ง
เออแล้วที่สำคัญคือแฟนๆพวกคุณแบบเยอะม
เออ
เฮ้ยขอบคุณ
ากรักกัน
นักตบแฟนคลับมา
มาก
รักคือตอนเนี้ย
เยอะมากกว่าเดิมอีก
ไปงานที่ไหนไม่มีที่เดินแล้วนะทุกวันเนี้ย
ไปที่ไหนไม่มีที่ยืนแล้วนะ
ๆโอ้ยขอบคุณมากๆคือ
เออ เออ
เราก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งต่อให้แบบครั้งนี้จะไปแล้วแบบมีแฟนคลับเยอะเราก็ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะแบบแฟนคลับจะมาเยอะกว่าแล้วพอไปแล้วมันเจอแฟนคลับเยอะก็เซอร์ไพรส์ทุกครั้งจริงก็ขอบคุณที่มาต้อนรับเราแบบอบอุ่นอย่างนี้ตลอดเลย
อ่าอ่าเพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ยอม
ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจที่ดีเลยแหละใช่
เออ เรื่องตำแหน่งห้างแตกได้แล้วยอมได้หรือยัง
โอ้โห
เออ
เออได้
ได้แล้ว
ได้
แล้วนะ
ได้แล้ว
แล้ว
โอ้ยจริงเหรอ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ
ปล่อย
ห้างแต่
อ่ะ
เออ
ได้อีกนะ
เออแต่ได้อีก
มาเพิ่มอีกไหม
มาอีกมาเพิ่ม
มา
แฟนๆอ่ะ
ได้อีก
มาเพิ่มได้อีกเพิ่มได้อีกยังมีที่
ได้อีกฮะมาเยอะๆอยากเล่นกับทุกคน
จริงเพราะเดี๋ยวหลังเลิกงานปุ๊บเดี๋ยวเดินไปเล่นกับทุกคนเอง
เออ เอ
เออ
เออครับ
อ
part ซีรีส์ก็ดังแล้ว
เออ
cover เพลงก็คือหลักล้านไปเลยแบบงงๆยัง
เออ
ใช่
ไงลูก
ที่ขั้น
คือ เมื่อกี้เราก็เพิ่งเช็คกันไปก่อนมานี่ก็2 ล้านแล้วใช่คือแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเพลง
อื ม
cover ของเราสองคนจะแบบมีคนชอบแล้วก็ฟังเยอะขนาดนี้เขาน่าฟังหมดแต่ละคนน่าจะเปิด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 ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบชอบในที่ข้างเสือ
กังวล เออ เออ
จริง
อ่ะเฟิร์สละลูก
ครับผมก็เรื่องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆก็พวกเราก็ตั้งใจแบบมากๆแบบเพลงนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ชอบเพลงนี้แบบเวอร์ชั่นของพวกเราสองคนที่แบบตั้งใจจะถ่ายทอดออกมาให้แบบทุกคนได้ฟัง
ๆอืม
พอ ตั้งแต่วันที่เราร้องวัน busking อะไรเงี้ยก็พอเห็นแบบคนแชร์กันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากๆแล้ว
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีบุคคลท่านหนึ่งเขาอยากจะแบบ
ฮะ
มาร้องเพลงกับเราด้วย
ร้องเพลงกับคุณด้วย
อ่า
ไปบ้านย่าอโศก
อ๋อ
เออเอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อได้
อุ้ย อ่าชื่อได้
เอ่ยชื่อได้
เจมส์เหรอฮะเจมส์
เจมินายเจมินาย
เจมีไน
เจมินาย
น์
เฮ้ยจริงๆตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะตอนแรกเราถ่ายรายการสักรายการหนึ่งอยู่แล้วก็พอออกมาเห็นแบบเจมีไนน์ ทวิต X X แบบว่าอยากร้องเพลงด้วยจริงๆเราพูดจริงๆผมมาเคยคิดว่าอยากร้องกับเพลงอยากร้องเพลงกับเจมีไนน์มานานมากแล้ว
อ่าแล้วเราจริงๆเราเคย cover เพลงของเจมีไนน์
ใช
เอ่อ
ใช่ จริงๆถ้ามีโอกาสก็จะถือว่า โชคดีของเราสองคนด้วยเพราะเราจริงๆเราก็ติดตามผลงานของเขามาตลอด
ใช่
เออ
เพลงน้องร้องเพราะมาก
อ่ะแล้วถ้าจะไปร้องเพลงกับเขาได้โอกาสร้องเพลงเขาอยากร้องเพลงอะไรกับเขา
จริง โอ้ย
เพลงอะไรก็ได้เลือกมาเลย
จริงให้น้องเจมีไนน์เลือกมาได้เลย
เออ คือให้เขาเลือกให้เขาเป็นคนเลือกเลยเหรอ
ใช่
เลือกมาได้เลย
เออเออ
ยินดียินดี
เออ
เออแล้วเราจะประสานกันยังไงสามคน
โอ้ยเราได้อยู่แล้ว
แบ่งกันเนาะ
เออ
แล้วสลับกันไปเลยสามคนเลย
เออ
ใช่ครับ
ร้องกัน10 เพลง
ได้เลยนะไม่ติด
ได้หมดเลยสิเพลงก็ได้ครับ
เอออยาก
ไม่ติดเลยวะ
ก็ฝากบอกเขาไว้ตรงนี้เนาะว่าถ้าเจอเขาอะให้เลือกเพลงมาเลย
ได้ป่ะ ได้เลยครับอยากร้องเพลงอะไร
ได้เลย list มาได้เลย
นี่ไง
ช่วงนี้ทำงานหนัก หนักไหมคะ
ก็ทุกวันแต่ว่าก็ยังสบายอยู่
ก็โอเค
วันหนึ่งวิ่งกี่งานตอนนี้
ก็
บางวันก็สองงาน
ได้สองถ่ายนู่นถ่ายใช่ก็มีถ่ายบ้างงานอีเวนต์บ้าง
ก็สาม
แต่ยังมี ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
ไหวไหวอยู่
เออ
สบายมากครับคือถ้าสมมติว่ามีงานแทรกมาแล้วเราวิ่งได้เราก็จะไป
ได้เราก็จะไป
นะ
แต่ล่าสุดเหมือนปิดตำนานตีกอล์ฟด้วยเนาะเพราะว่าล่าสุดก็มีไปตีกอล์ฟด้วยกันละเออ
อ๋อเมื่อคืนเลย
<laughs>
ยังไงดีคะพี่เฟิร์ส
ใช่
สดเลยก็ เมื่อคืนเลิกงานไวไงก็
อืม
อืม
เลยแบบพี่เติ้ลก็เลยแบบชวนไปตีกอล์ฟต่อ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ตีกอล์ฟนานแล้วอะไรก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปตีแล้วมันเลิกงานไวพอดี
เออ
ก็เลยไปพาน้องแบบไปหาอะไรกินแล้วก็ไปตีกอล์ฟด้วยกันไหมอะไร
เออ
เป็นไงชอบไหมคะพี่เฟิร์ส
โอ้ปวดแขนเลยนะไม้ผมไม่คิดว่าไม้กอล์ฟจะหนักขนาดนี้
อ่า นี่ไงคือเหตุผลที่แบบเออเขาไม่ได้ชวน
เอาจริง แค่แบบแค่จับก็แบบยากแล้ว
เออ
อืม
จริงกับพี่เติ้ลเก่งนะตีเก่งเลยอะ
เออ
แบบ แค่
แล้ว
ตีให้ลูกไปก็ยากแล้วแต่พี่เติ้ลคือตีแม่นด้วย
เออ เขาสอนอะไรยังไงไหมพี่เติ้ลเขาสอนอะไรยัง
เออ
โอ้สอนตั้งแต่
ไง
ท่าจับไม้แล้วก็แบบ
เออ
เออไหนไหนไหนจับยังไง
ขยับตัวบิดตัวอะไรของเขาอ่ะ
ไหนเราสวิงสวิง
เนี่ยเนี่ย
เออเออเออ
สวิง
เนี่ยจับอย่างนี้ใช่ไหม
เออหนูจะเอาไม้วิ่งไปนะลูก
อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบอ่ะตัวที่ห้ามขยับนะเขาบอกว่า
ห้ามขยับนะเออ
ไปแค่อะไรสักอย่างหนึ่ง
แขนแขนแขน
ไปแค่แขนแล้วก็แบบแต่ตอนไปนี่คือตัวไปด้วย
เอออุ้ยทฤษฎีถูกนะ
เอออันนี้
ทฤษฎีถูกนะ
ครูดีนะคะ
ก็จำได้อ่ะ
จำได้
เออ
เขาใส่ใจไง
โค้ชว่าไงบ้าง
ฮะ
โค้ชว่าไงบ้างฮะ
โอเคเลยนะสำหรับครั้งแรกบอกว่าตีไปก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าการตีโดนลูกกอล์ฟมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเออ
เออ โอเคให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ถ้าเต็ม10หรอให้10เลย
อุ้ย
ถึงจะตีแบบ10 ครั้ง20 ครั้งลงหลุมแต่ว่าให้เราก็ให้10
งั้นเดี๋ยวผมไปเป็นโปรนะ
ฮะ
เป็นโปรนะ
โอ้เป็นโปรเลยเหรอ
ไปเรียนครั้งเดียว
โอ้โหได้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 
รอบหน้าเขาชวนไปอีกไหม
เออ
ก็ไปได้
ก็ไปได้คิดก่อน
มี ประเด็นคือมีของกินไงที่เราชวน
แต่เขาคิดไป2 วินะเออหยุดคิดไป2
ฮะ
วินะฝั่ง
อยู่กินไป 2 วิ
เออ
อ่ะแต่เมื่อคืนของเกียร์อร่อย
เออ
มีนี่ทัฟเฟิลทัฟเฟิลแซนด์วิช
เออ
เออ
ทัฟเฟิลเนื้อ
อืม
ไม่รู้อะ
อร่อย
จ้ะ
แสดงว่ารอบหน้าก็ต้องเอาขนม
ไปรอ
รอบหน้าใช่ครับพอมีแบบของกินปุ๊บแอร์เย็นเงี้ยเขาไป
เออ
อ่า โอเคอ่ะแอบถามนิดนึงช่วงหลังมันมีคนแชร์ข่าวเติ้ลว่าแบบหลานท่านเลวาน
อ๋อ
เออคนก็แชร์กันเยอะ
ครับ
เออ
มาก
ฮะครับ
เออคือยังไงครับว่าแหล่อ
นะฮะ อ่า
เออหล่อเหมือนปู่
<laughs> ไม่ก็ไม่จริงๆไม่มันเราไม่เคยพูดไปแหละใช่แต่ว่าก็มีคนไปมีพี่ๆทำข่าวมีเอาไปสื่อไปแชร์อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ อ่า
ไม่รู้จะต้องพูดถึงคุณปู่ไงดีก็
เออ
ใช่
ปกติยังไงครับคุณปู่ดุไหม
คุณปู่ดุไหมก็ดุครับดุจริงๆอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบ
เออ
เด็กๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็เวลาแบบจริงเคยเล่าไปแล้วแหละคือเวลากินข้าวด้วยกันอ่ะเขาก็จะแบบ ผมตัวต้นเองอ่ะจะไม่ค่อยกล้ากินข้าวด้วยเท่าไหร่เพราะว่าถ้ากินไม่หมดอาจจะโดนดุอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เลยนับครั้งกินข้าวด้วยกันได้เลยแต่เขาก็จะดุเราด้วยเหตุผลมากกว่ามีอะไรก็จะแบบสอนแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเสียงดังมันเลยดูทำให้แบบเขาดุไปตลอดแต่จริงๆเขาไม่ได้ดุตลอดเวลาขนาดนั้นเวลาเขาพูดคือเขาจะสอนด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เสียงดังเฉยๆ
เออ
อืมใช่
คุณปู่ได้ดูเขมจิราไหมคะ
ยังไม่ได้ถามอะครับ <laughs> ยังไม่ได้เจอเลยใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้เจอ
เออ เออคือตั้งแต่เราเริ่มงานเยอะก็คือได้มีโอกาสกลับไปหา
ยังไม่ได้กลับไปหาไม่ใช่ยังไม่ได้เจอ
ยังเลยเนาะ เออ
แต่เขาก็ถามอยู่เห็นแม่บอกว่าเขาก็ถามว่าเติ้ลอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็อาจจะต้องมีเวลาหันกลับไปหาคุณปู่บ้างละว่าเอ้ยมันอยู่ๆก็มีข่าวแชร์มานะ
ใช่ใช่ ครับอืมเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวกลับไปหา
เอ อ
เรียกพาคนข้างๆเขา ไปกินข้าวด้วย
กล้าเจอกล้าเจอด้วย
คุณปู่พี่เติ้ลดุ
ไม่ดุหรอก
ให้ดูเออ
ใจดีใจดี
ใจดี
เออดูหน้าพี่เติ้ล
ก็พี่เติ้ลบอกชอบบอกว่าดุอ่ะ
นิดนึงอ่ะนิดนึงด้วยความคนเป็นคนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ กล้าไปไหมถ้าเขาชวนกล้าไปไหม
ไปได้
เออ
แต่พี่เติ้ลอาจจะต้อง บอกคุณปู่ว่าอย่าดุ
แต่คุณปู่มีขนมให้กินอร่อยอร่อยเยอะ
เออ
คุณปู่พี่เติ้ลกินขนม
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีเห็นไหมดูหน้าเติ้ลก่อน
ไม่น่ามี
ถ้าผมไปแล้วได้กินอะไรล่ะ
ฮะ กินอาหารร้านพี่ไง
เออ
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 โอเครอลุ้นแล้วกันว่าจะได้ไปเมื่อไหร่
รอลุ้นรอลุ้นครับผม
อ่ะบอกพูดภาษาอังกฤษหน่อยเฟิร์สวัน
เออ
ครับ
ตำนานเรายังต้องคงอยู่ต่อไป
<laughs> Yeah. Today is so now start for you now, and the start skip the start for you now,
เออ
and the start
ใช่
เออ
and
เลยเหรอเออเอาเติ้ลพี่เติ้ลแปลหน่อย
เออ นี่แหละ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาหาวันนี้คือแบบ
เออ
เออ
มีคนมาหาเยอะมากพี่ๆสื่อเยอะมากขอบคุณพี่ๆสื่อที่แบบคอยแชร์พวกเราทำข่าวเราทำให้แบบเราเป็นที่รู้จักใน
Yeah. Yes.
อ่า
สุดท้ายฝากเขมจิราพรุ่งนี้แล้วอีกตอน EP ต่อไป
ครับ
เออ
ผมเป็นภาษาไทย
ฝากเลย ภาษา
ฝาก
ไม่
ไทยด้วย
ภาษาไทยแล้วเฟิร์สเป็นภาษาอังกฤษเออ
ได้ดีกว่า เดี๋ยวจะต้องไปขึ้นซับเออ
ภาษาไทยทั้งหมด
โอ
เออ
ภาษาไทย
เคครับ ก็พรุ่งนี้ครับผมก็จะเป็น EP 6ครับกับ
เออ
เขมจิราต้องรอดทุกคนก็สามารถติดตามได้ที่ช่องวัน31เวลา 3 ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ uncut version ได้ทางiQIYI เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผมฝากด้วยครับ
เฟิร์สวันครับ
English
โอ้อ่ะ
ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยลูกภาษาอะไรภาษาอะไร
อ๋อ
พี่เติ้ลพูดไปหมดมาแล้วด้วย
English English
ไทยไทยไทย
ครับผมก็นั่นแหละฮะสามารถดูได้
ดูนะ
สามทุ่มครึ่ง ทุกวันเสาร์
เออ
ที่ช่องวัน 31แล้วก็
ครับ
4 ทุ่มครึ่งแบบเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอชี
เออ
แต่ถ้าเป็นไม่ได้ต้องดูสดใช่ไหม
เป็นไปได้ดูสดด้วยแล้วก็ดูทั้งสองเลยใช่ครับ
ดูสด ใช่ใช่อยากให้ทุกคนดูสดเหมือนกัน เพราะว่าเรตติ้งเราจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ช่วยกันเล่นเทรนปั่นเทรนให้แบบขึ้นไปสูงๆให้เปิดการมองเห็นให้เขมจิราของเรามันไปให้ได้ไกลขึ้นอีก
ใช่แล้วก็ จะได้แบบว่าดูไปพร้อมพวกเราได้จะได้มาแบบคุยกันใน
ใช่ใช่ใช่
X กันก่อนตอน 4 ทุ่มครึ่งมาปั่นช่วยกันปั่นเทรน
ถูก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ